โอเค ถ่ายทอดแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้มีข่าวดีนะ มาแต่เช้าเลยจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ เมื่อคืนนี้เองประมาณตอนสักห้าทุ่มนะครับ ที่รอยเตอร์นะก็ได้เสนอข่าวแล้วนะครับว่าในขณะนี้นะครับองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยนะครับได้ผ่านนะ การอนุมัติวัคซีนโควิดนะ สิบเก้า ที่บ้านเราใช้อยู่นะครับก็คือตัว sinovac นะครับ ผ่านแล้วนะครับให้เข้าไปใน list นะของ ดับเบิลยู เอช โอ ในในการใช้ในภาวะฉุกเฉินในรอบนี้เรียบร้อยนะครับข่าวดีนะครับข่าวดี ก็ ก็เป็นไปอย่างที่คาดนะครับจริงๆแล้วผมผมก็บอกเพื่อนๆถ้าใครติดตามเนี่ยนะมาตลอดเนี่ยก็ผมก็จะพูดอยู่แล้วล่ะว่าเดี๋ยวก็เข้านะ <laughs> เพราะว่าไม่มีเหตุผลใดๆที่ที่จะไม่ให้ตัว sinovac เข้านะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้เรียบร้อยนะครับเข้าแล้วเป็นตัวที่แปดนะครับของ ดับเบิลยู เอช โอ นะแล้วก็เข้าสู่โครงการ โคแว็กซ์ ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงอันนี้อันนี้ข่าวประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นข่าวดีนะที่พวกเราฟังแล้วเราก็ชื่นใจนะเอาจริงๆผมก็ดีใจนะเพราะว่าเอ่อผมอาจจะพอเข้า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยผ่านแล้วเนี่ย <coughs> ผมอาจจะไปต่างประเทศได้แล้วไงตัว sinovac นะ แต่ก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งซึ่งก็ทำให้หลายคนกลัวนะหลายคนกลัววัคซีนก็คือไม่พูดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่พูดเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเราเสนอแต่ข่าวข่าวข่าวดีไหมก็ต้องพูดข่าวที่ไม่ดีด้วยนะแต่จริงๆข่าวที่ไม่ดีเนี่ยอันนี้จะจริงๆต้องพิสูจน์ต่อก่อนนะว่าเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนหรือยังนะครับนะก็คือข่าวที่มี ผู้หญิงท่านหนึ่งนะซึ่ง หลังจากฉีดวัคซีนไปสองวันนะครับก็ เส้นเลือดในสมองแตกนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังนอนนะอยู่ใน ไอ ซี ยู อยู่เลยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะแต่ว่าก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข่าวกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ นะใช่ใช่น่าจะไปยุโรปได้นะครับถ้าถ้าผ่าน ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆแชร์นะ แชร์เลยนะครับเพราะว่าข่าวนี้น่าจะกระจายกันทั่วๆนะครับผมจะเสนอทั้ง ผมจะเสนอข่าวเนี่ยผมจะพูดในข้อเท็จจริงนะในเรื่องของแฟกต์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของ ข้อเท็จจริงด้วยทางการแพทย์ด้วยนะข้อเท็จจริงตามข่าว ข้อเท็จจริงทางการแพทย์นะแล้วก็อาจจะเสนอความเห็นในส่วนตัวของผมด้วยนะครับเพราะว่าเราคุยกันแบบเพื่อนใช่ไหมนะเราคุยกันแบบเพื่อนเพราะฉะนั้น ไม่ formal แบบขนาดว่าทุกอย่างต้องเป๊ะๆๆๆ อย่างนี้นะครับนะแต่ว่า ผมถือว่าทุกท่านเป็นเพื่อนผมผมก็จะคุยกับท่านแบบเพื่อนแต่ว่าก็จะนำเสนอหนึ่งคือ fact เตรียมที่เป็นข่าวสองก็คือ fact ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็สามอาจจะเสนอความเห็นส่วนตัวนะครับอ้าวช่วยกันแชร์นะครับ เมื่อคืนนี้ครับประมาณตอนห้าทุ่มเองนะครับห้าทุ่มนะสำนักข่าวที่รอยเตอร์นะครับรอยเตอร์ก็ได้บอกว่า ดับเบิลยู เอช โอ approve Sinovac COVID shot in second Chinese milestone นะครับก็เป็นวัคซีนตัวที่สองแล้วนะครับของประเทศจีนนะที่ทาง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยได้รับได้อนุมัติให้ใช้นะในภาวะฉุกเฉินนะครับ ก็ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยนะครับอนุมัติวัคซีนไปทั้งหมดแปดตัวนะครับนะ ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค ใช่ไหมตัวเดียวกันนะไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค โมเดอร์นานะครับแอสตราเซเนกานะครับ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับ ซิโนฟาร์มนะครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นของบารัตนะครับแล้วก็ตัว sinovac เอ๊ะผมลดตกไปไปตัวหนึ่ง <laughs> ต้องขอไป นึกว่ามีนึกว่ามีแปดนึกออกมาได้เจ็ดชื่อไม่เป็นไรนะครับนะในการอนุมัติของ ดับเบิลยู เอช โอ ในครั้งนี้นะครับก็ให้ฉีดได้ในผู้ที่มีอายุมากกว่าสิบแปดปีขึ้นไปนะครับ มากกว่าสิบแปดปีขึ้นไปโดยไม่ได้กำหนด upper limit ด้วยไม่ได้กำหนดด้วยว่าห้ามฉีดในคนสูงอายุนะครับนะ เหมือนลงเหมือนซิโนฟาร์มเลยสิบแปดปีขึ้นไปนะครับนะให้แชร์ให้ให้ใช้ได้นะครับ แล้วเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเหมือนกับมีสภาวะ ที่สามารถที่จะป้องกันนะในผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะ ดับเบิลยู เอช โอ Technical Advisory Group เนี่ยก็ มีการประชุมกันไปเมื่อวันที่ห้าเดือนพฤษภาคมคือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับนะก็ตัดสินใจนะจริงๆรีวิวเนี่ยอ่านแล้วแล้วก็ publish ด้วยนะครับทำให้คนเนี่ยเข้าใจไปว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยอนุมัติแล้วนะครับนะผมเองก็ได้อ่านตอนนี้ผมดูแล้วนะ Advisory Group ของเขาเนี่ยก็พูดถึงตัว Sinovac ในในแนวทางที่ดี ที่ดีมากพอสมควรนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ผ่าน ดับเบิลยู เอช โอ นะครับแล้วก็ยังเขาบอกว่ายังมีข้อสงสัยนะบางประการ นะแล้วก็ยังลงไปว่ามีข้อมูลที่ อะไรล่ะเขาเรียกว่า low confidence คือความเชื่อมั่นต่ำนะในในในบางกลุ่มในบางกลุ่มในตอนนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นผมรอแล้วนะเพราะว่าถ้า advisory group เนี่ยบอกว่า <coughs> มีโอกาส ที่จะผ่านได้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่า ดับเบิลยู เอช โอ ก็จะให้ผ่านนะครับแล้วก็รอมาจนมาเมื่อปลายเดือนใช่ไหมบอกว่า ดับเบิลยู เอช โอ เลื่อนนะเลื่อนเพราะอะไรเลื่อนเพราะว่าเขาบอกว่ารอข้อมูลด้านความปลอดภัยเพิ่มที่จะให้ทางบริษัทส่งมานะครับแต่เลื่อนไม่นานนะเลื่อนมาถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เองนะครับก็สรุปว่าให้ผ่านเรียบร้อยนะครับนะ โอเค แล้วก็วัคซีนตัว sinovac นี้นะครับ จะไปรวมนะอยู่ในโครงการ โควัค วัคซีนนะครับ โควัค ด้วยนะ คือโครงการ โควัค เนี่ยคือโครงการที่เอาวัคซีนที่ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยรับรองแล้วนะ หลายๆตัวอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ มารวมกันนะ เพื่อที่จะไปบริจาคให้กับประเทศต่างๆที่ยากจนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว sinovac ก็จะแพร่หลายมากขึ้นนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะ sinovac เนี่ยบอกว่าเขา supply ตัว วัคซีนตัวนี้ไปมากกว่า หกร้อย ล้านโดสแล้วนะครับนะ ในประเทศของเขานะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ส่งนะออกสู่ต่างประเทศได้อีก สี่ร้อยสามสิบ ล้านโดสนะครับ ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาปลายเดือนเมษนี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครหลายๆคนรวมทั้งตัวผมเองด้วยที่ฉีดตัว sinovac ไปก็เกิดความสบายใจมากขึ้นนะ ฉีดก่อนที่ ดับเบิลยู เอช โอ จะรองรับอีกนะ <laughs> คิดดูแล้วกันนะครับ โดย ผลนะของการศึกษานะครับนะที่ Advisory Group ของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาเรียกว่า เอส เอ จี อี นะครับ The ดับเบิลยู เอช โอ Separate Strategic Advisory Group of Experts นะครับนะก็เคยรายงานผลออกมาว่าตัว sinovac เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพนะ efficacy เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ห้าสิบเอ็ดถึงแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นคือ data ที่ตอน เอ่อ เมื่อต้นเดือนพฤษภานะครับ วันที่ สิบสอง พฤษภานะครับ ทางอินโดนีเซียรายงานนะครับ <coughs> ถึง effectiveness ของ efficacy ของ sinovac นะครับ ว่ามีประสิทธิภาพถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันโรคนะ ได้นะครับ แต่รวมทั้งหมดนะครับ <coughs> รวมทั้งหมดแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ยืนยันแล้วนะครับ ว่าสามารถที่จะป้องกัน การติดเชื้อได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตัวเลขตรงนี้น่าสนใจกว่าก็คือ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดข่าวนิดนึง เพราะที่ข่าวเป็นภาษาอังกฤษผมต้องใช้อาการแปลด้วย <laughs> อาการแปลด้วย นะครับ โอเค ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ระบุแล้วนะครับ ถึงประสิทธิภาพของวัคซีนว่ามีอัตราการป้องกันนะ การติดเชื้อแบบแสดงอาการนะ ต้องใช้คำนี้ การติดเชื้อแบบแสดงอาการได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่รับวัคซีนครบนะครับ และอันนี้สำคัญ ป้องกันการล้มป่วยอย่างรุนแรงนะ การเจ็บป่วยรุนแรงนะ และล้มป่วยจนขนาดต้องเสียชีวิตหรือเข้าโรงพยาบาลเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับ sinovac ครบถ้วนแล้วนะครับนะ อันนี้ระบุโดย ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ โอเค น่าจะ ข่าวนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ทำให้พวกเราเนี่ยชื่นใจ อ่า คำแนะนำในการฉีดนะครับ ก็ให้ฉีดในคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยฉีดห่างกัน สอง โดสนะครับ ห่างกัน สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ โดยไม่ได้ระบุอายุที่สูงสุดที่ใช้ได้นะครับ ก็คือว่าชี้ว่าน่าจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันในกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะ โอเค ก็อันนี้แสดงความดีใจกับทุกท่านด้วยนะ มีวัคซีนที่เราฉีดในประเทศเรานะทั้งสองตัวนะครับ ได้รับการรับรองเรียบร้อยจาก WHO นะครับนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆมีข่าวเต็มเลย อ้าวเอาข่าวนี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ โอ้โห สี่ร้อย กว่าคน ช่วยๆกันแชร์นะครับ ช่วยๆกันแชร์ไป เพราะว่าข่าวนี้จะได้เป็นข่าวที่ดีนะครับ คนถามว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วติดโควิดภายหลังจะรักษาในบ้านได้ไหม ในขณะนี้ไม่ควรนะครับ สำหรับประเทศไทยไม่ควรนะ โอเค มีข่าวนี้นะครับ เป็นข่าวที่ทำให้หลายคนกลัวแล้วก็พูดถึงกันเยอะมากนะ ถ้าผมไม่พูดก็ ก็ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเสนอข่าวด้านเดียวจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอามาพูดให้ครบนะ มีผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีท่านหนึ่งนะครับนะ รายงานเมื่อวานนะครับ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะครับ ว่านะครับ มีผู้หญิง อายุ ยี่สิบเก้า ปีรายหนึ่งไม่มีประวัตินะครับ ว่าเป็นโรคประจำตัวนะ ใดๆเลยนะครับ อยู่ๆก็มีอาการเกิดเลือดออกในสมองหลังเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ คือสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยนะฮะท่านไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมานะครับ หลังจากฉีดวัคซีนครบก็เล่าดูอาการ สามสิบ นาทีจนครบถ้วนนะครับ ไม่มีอาการผิดปกติใดๆนะครับ พอวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาเนี่ยนะครับ ผู้ป่วยรายนี้ ผู้หญิงรายนี้เนี่ยนะครับ ท่านก็เป็นลมหมดสติ ขณะที่กำลังเดินซื้อของที่ตลาดสดนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ละนะ ข่าวนี้ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนะครับ นครราชสีมา ตอนหลังไม่รู้สึกตัวนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็นำผู้ป่วยรายนี้นะครับ ไปฉีด ไปเอ็กซเรย์ดู ไปทำ ซี ที สแกนนะครับ ก็พบว่ามีเลือดออกในสมองนะครับ นะ ก็อันนี้ข่าวนี้คงทุกคนก็รู้กันทั่วนะครับ นี่คือคือแฟกต์ความข้อมูลความเป็นจริงตามข่าวนะ แต่ว่า ตอนนี้นะ ยังไม่สามารถที่จะบอกได้จริงๆนะครับ ว่าเส้นเลือดสมองแตกครั้งนี้เนี่ยที่มีก้อนเลือดออกในสมองเนี่ยเกิดจากวัคซีนหรือเปล่านะ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ แต่ข่าวทั่วๆไปที่เราเคยได้ยินกันเนี่ยเป็นขั้วตรงข้ามนะครับเพื่อนๆครับเป็นขั้วตรงข้ามคือที่เรากลัวกันนะเรากลัวลิ่มเลือดถูกไหมเรากลัวลิ่มเลือดนะครับ เวลาเรากลัวฉีดวัคซีนแต่จริงๆแล้ววัคซีนที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดจริงๆเนี่ยคือกลุ่มวัคซีนที่เป็น viral vector นะครับนะก็คือพวกจอห์นสันแอนด์จอห์นสันกับแอสตราเซเนกานะครับ ที่มีโอกาสพบลิ่มเลือดได้นะครับ ตัว sinovac ที่ตอนหลังมาลือมาลือกันนะว่าที่มีคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่โพสต์ใน Facebook นะถึงเพื่อนของเธอนะครับที่ที่ไปฉีดวัคซีนแล้วเกิดลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดแล้วก็เสียชีวิตนะครับข่าวนั้นก็น่าเศร้ามากแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะอันนั้นคือกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เกิดจากลิ่มเลือดอุดตันนะครับ แต่ข่าวเนี่ยข่าวใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เกิดที่โคราชเนี่ยนะครับ นะมันเกิดเส้นเลือดสมองแตกนะเอาจริงๆเนี่ยสองฝั่งเนี่ยเป็นคนละขั้วกันนะคนละขั้วกันนะ <laughs> ก็เลยต้องมาพิสูจน์ทั้งคู่แหละนะว่าตกลงว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือเปล่านะครับแต่ผมคนหนึ่งแหละในฐานะที่เป็นหมอทางสมองนะครับแล้วก็เป็นหมอที่รักษาเกี่ยวกับเส้นเลือดแตกมากพอสมควรนะครับโดยทั่วๆไปนะครับในผู้หญิงวัยนี้นะยี่สิบเก้าปีเนี่ย เอาจริงๆแล้วโดยทั่วๆไปไม่พบเส้นเลือดสมองแตกได้ได้ง่ายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเส้นเลือดสมองที่แตกในสมองเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากคนที่มีประวัติว่าเป็นความดันโลหิตสูงเป็นเบาหวานนะเป็นต้นนะครับนะคือมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะอาจจะมีปัจจัยที่ทำให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบแล้วก็เปราะแตกง่ายนะครับแต่สำหรับในผู้หญิงนะครับ <coughs> ในวัยวัยวัยที่เป็นวัยสาวอย่างนี้นะครับ แล้วเกิดเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หมอจะนึกถึงเนี่ยก็คือโรคโรคหนึ่งนะเขาเรียกว่าโรค เอ วี เอ็ม นะครับ Arteriovenous Malformation นะจริงๆโรคนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะในคลิปคลิปหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูคลิป ที่ผมพูดถึง หลายๆยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ชอบกินอาหารนะแล้วก็ปรากฏว่าเกิดเส้นเลือดสมองแตกนะครับ ตอนนั้นก็ก็ต้องไม่รู้แหละพิสูจน์ไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแต่ว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมก็พูดถึงโรค เอ วี เอ็ม ให้ฟังนะ เอ วี เอ็ม เนี่ยคือโรคที่ เกิดจากเส้นเลือดแดงปกติเส้นเลือดแดงเวลาจะไปต่อกับเส้นเลือดดำในสมองเนี่ยนะครับเราจะผ่านเส้นเลือดเล็กๆนะเรียก capillary นะครับเป็นเส้นเลือดเล็กๆที่คอยเชื่อมนะเส้นเลือดเล็กๆเหล่านี้มีหน้าที่ในการลดความดันนะ ของเส้นเลือดแดงเพราะเส้นเลือดแดงเนี่ยเป็นเป็นเส้นเลือดที่มีความดันในเลือดสูงเพราะว่าปั๊มหัวใจปั๊มอ่ะปั๊บใช่ไหมฮะสูงมากในขณะที่เส้นเลือดดำนี่ไหลเอื่อยๆไหลเอื่อยไหลกลับอ่าเพื่อนๆดูที่เส้นเลือดดำสิ <coughs> คำเส้นเลือดแดงจะเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บใช่ไหมแต่ถ้าคำเส้นเลือดดำไม่มีชีพจรเพราะเส้นเลือดดำเนี่ยเป็นเส้นเลือดที่ไหลเอื่อยๆนะครับปกติเส้นเลือดแดงเวลาไปต่อเส้นเลือดดำเนี่ยจะผ่านตัวกรองอ่ะนะเขาเรียก capillary นะครับ เพื่อชะลอลดความดันแล้วก็ชะลอความเร็วของเลือดด้วย นะแต่ในในความผิดปกติแบบ เอ วี เอ็ม เนี่ยนะครับ arteriovenous malformation เนี่ยนะครับปรากฏว่าเราพบว่าเส้นเลือดแดงเนี่ยไปต่อกับเส้นเลือดดำนะโดยโดยที่ ไม่ผ่าน capillary โดยภาวะปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยนะทำให้เส้นเลือดดำเนี่ยมีความดันสูง ขึ้นมาด้วยนะพอเส้นเลือดดำมีความดันสูงเนี่ยก็เกิดอาการเปราะแตกแตกได้ง่ายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เอ วี เอ็ม นี่แหละเป็นสาเหตุหนึ่งที่พบได้นะครับในในในการเส้นเลือดสมองแตกที่พบในผู้ป่วยที่อายุไม่สูงแล้วหาสาเหตุไม่เจอนะบางทีไปเอ็กซเรย์จะเห็นเพราะฉะนั้นอันนี้แต่ยังไงก็ตามรอตามข่าวก่อนรอตามข่าวก่อนนะครับผมยังไม่กล้าให้ความเห็นแต่แต่ถ้าให้ผมผมโดยคิดโดยความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่าเดี๋ยวตรวจต่อไปเถอะเพื่อนๆรอตามข่าวก็แล้วกันว่าจะเจอ เอ วี เอ็ม หรือเปล่านะ Arteriovenous Malformation นะครับในผู้ป่วยหญิงรายนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือคือโรคที่เกิดจากพวก การแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติอันนี้ก็เกิดได้เหมือนกันนะที่ทำให้เส้นเลือดสมองแตกได้เหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ตามนะ พวกเราต้องใจเย็นๆแล้วรอดูการพิสูจน์อีกทีหนึ่งว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับความเห็นของ ของแพทย์เฉพาะทางหลายๆท่านเนี่ยจะลงว่าอย่างไรนะว่า ว่าเป็น เกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือเปล่านะครับ นะก็รอฟังดูเองนะครับนะนี่ผมก็ต้องเสนอข่าวทั้งสองด้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามคนที่มีนัดฉีดผมขอแนะนำท่านอย่าไปเลื่อนนัดนะนะฉีดเถอะนะผมผมผมค่อนข้างที่จะ เอ่อ คิดว่าฉีดเนี่ยยังไงก็ตามได้ประโยชน์มากกว่าไม่ฉีดนะครับ โอเค เอ วี เอ็ม เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับเป็นภาวะที่เกิดขึ้นไม่บ่อยแต่ก็เจอขึ้น เอ่อเรื่อยๆนะ เจอขึ้นเจอเจอเรื่อยๆแต่ว่าเจอไม่บ่อยนะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้นะ เอ วี เอ็ม จริงๆแล้วเป็นโรคที่เกิดขึ้นใน สมองของวัยรุ่นนะวัยวัยวัย จริงๆก็เกิดขึ้นตั้งแต่เด็กแล้วล่ะบางคนนะแต่ส่วนใหญ่จะไปแตกตอนวัยรุ่นนะครับนะ มีข่าวเยอะเลยนะก็เดี๋ยวคุยให้เพื่อนๆฟังสักยี่สิบนาทีแล้วกันจบตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับนะสองข่าวแล้ว ที่ลำปางนะครับท่านนายกอบจ. นะพิจารณานะครับที่จะหาซิโนฟาร์มมาฉีดให้ชาวลำปางนะครับถ้ากระทรวงมหาดไทยไฟเขียวนะ ผมว่า ผมว่าตอนนี้อะไรอะไรที่ช่วยกันได้น่าจะช่วยกันนะก็เป็นไอเดียที่ดีนะจริงๆแล้วตอนนั้นผมก็คิดเหมือนกันนะว่าอบจ.ต่างๆน่าจะติดต่อสถาบันจุฬาภรณ์นะเพื่อที่จะนำวัคซีนมาฉีดให้นะถ้าทางรัฐบาลล่าช้ามากเกินไปนะ ผมเองก็คิดนะปรากฏว่าอบจ.ลำปางก็จัดเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมไม่รู้กฎหมายมากหรอกแต่ว่าก็เห็นด้วยแหละนะในสิ่งที่พวกเราจะช่วยคนไหนช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไปไม่น่าจะไม่น่าจะขัดขวางกันถูกไหมไม่น่าจะขัดขวางกันนะ ระเบียบอะไรก็ก็ตอนนี้ก็คงจะต้องผ่านๆระเบียบไปก่อนมั้งเอาให้คนปลอดภัยไปก่อนตอนนี้ใครมีแนวทางที่จะหาวัคซีนได้เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายผมเชื่อว่าน่าจะช่วยกันก่อนนะครับลำปางก็เป็นโมเดลหนึ่งที่ที่เห็นแล้วว่า ท่านนายกอบจ.เอาจริงเอาจังมากนะครับผมก็อยากให้ทุกนายทุกอบจ.เลยนะ <laughs> ลองลองสั่งซื้อจากสถาบันจุฬาภรณ์เพราะว่าผมเชื่อว่าสถาบันจุฬาภรณ์นำเข้าที่บอกว่าร้อยล้านล้านโดสแรกก่อนใช่ไหมผมเชื่อว่าทางสถาบันจุฬาภรณ์สามารถจะนำเข้าได้อีกแน่ๆเลยนะครับผมคิดเองนะ <laughs> ผมคิดเองแต่สถาบันจุฬาภรณ์ไม่ได้บอกนะผมเชื่อว่าเอามาได้ล้านโดสแล้วก็ต้องเข้ามาอีกแหละนะครับนะ <coughs> โอเคมีข่าวที่ฟิลิปปินส์ <laughs> ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นข่าวในประเทศไทยนะแต่ว่าข่าวในฟิลิปปินส์เนี่ยก็บอกว่าแอสตราเซเนกาซึ่งจะผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่จะต้องส่งไปที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีการ delay ล่าช้าออกไปนะ ข่าวนี้เนี่ยไม่รู้ยังไงก็คือว่าถ้า delay ฟิลิปปินส์ด้วยแล้วจะ delay ไทยด้วยหรือเปล่านะอันนี้ต้องรอฟังจากท่านอนุทินอีกทีหนึ่งนะครับ delay ฟิลิปปินส์เนี่ย delay แน่แล้วผมดูข่าวแล้วแต่จะ delay ไทยหรือเปล่าไม่รู้นะ นะถ้านะเราก็ไม่รู้ว่าไทยไปดึงโควต้าหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้เราไม่รู้จริงๆนะครับแต่ว่า รอฟังข่าวนิดนึงกันเพราะว่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเกิดการกระแสข่าวออกมาว่าการกระจายวัคซีนของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ของเราเนี่ยนะครับจะต้องส่งจำนวนสองร้อยล้านโดสนะครับนะก็ทั่วภูมิภาคนี้นะครับปรากฏว่าจริงๆแล้วจะต้องส่งไปที่ฟิลิปปินส์นะครับในสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายน หนึ่งจุดสาม ล้านโดสนะครับก็ขอเลื่อนนะไปเป็น กลางเดือนกรกฎาคมเลยนะเลื่อนแบบเลื่อนแบบเดือนกว่าๆเลยนะครับ แล้วก็จะถูกลดจำนวนลงเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านโดสนะครับอันนี้ก็คือข่าวที่ฟิลิปปินส์นะครับนะ <laughs> ไม่รู้เลื่อนฟิลิปปินส์แล้วเลื่อนไทยหรือเปล่านะครับ นะ แล้วก็เอ้ามีข่าวอีกเต็มไปหมดข่าว <laughs> เยอะไปหมดนะ อ่าข่าวนี้ก็แล้วกัน โมเดอร์นาครับเพื่อนๆครับ <coughs> โมเดอร์นาเมื่อวานได้ข่าวแล้วซึ่งผมดูแล้วน่าจะ น่าจะเป็นข่าว จริงนะน่าจะเป็นข่าวจริงนะครับ โรงพยาบาลธนบุรีนะครับกลุ่มโรงพยาบาลธนบุรีเปิดลงทะเบียนโมเดอร์นาดีเดย์ฉีดตุลาคมนี้นะครับ การเปิดลงทะเบียนครั้งนี้เนี่ยเป็นการตรวจลงทะเบียนสำหรับผู้ที่แสดงความสนใจนะครับใช้แสดงความสนใจนะครับที่จะฉีดโมเดอร์นานะครับสำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปโดยให้รายละเอียดว่าคาดว่านะครับพร้อมฉีดให้ในเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งก็บอกด้วยว่าวัคซีนโมเดอร์นาที่เข้ามาจะมีจำนวนจำกัดนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียน บอกว่าสนใจไปก่อนนะสำหรับเครือโรงพยาบาลธนบุรีซึ่ง มีโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยนะไปสามารถที่จะฉีดได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยนะครับภาคอีสานนะโรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรีโรงพยาบาลราชพฤกษ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรีโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ธนบุรี ภาคตะวันออกก็โรงพยาบาลศิริเวชนะครับภาคกลางนี่เพียบเลยอยู่แล้วนะครับ ธนบุรีบูรณาโรงพยาบาลภัทรธนบุรีราชธานีธนบุรีอู่ทองภาคใต้ที่โรงพยาบาลศิโรรส ราชยินดีโรงพยาบาลธนบุรีทุ่งสงโรงพยาบาลธนบุรีชุมพรนะครับที่ภาคเหนือก็คือโรงพยาบาลลานนานะครับเชียงใหม่นะและที่กทมคือโรงพยาบาลธนบุรีธนบุรีสองโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะครับอันนี้ก็คือไปลงชื่อแสดงความสนใจนะต่อวัคซีนโมเดอร์นาได้นะครับ โอเคละครบถ้วนนะครบถ้วนทุกข่าว โอเคแล้วก็โอ้ยี่สิบกว่านาที ก่อนจบรายการผมบอกท่านเลยเพื่อนๆนิดหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยนะครับช่องของเราได้ได้รับการพัฒนาขึ้นมากพอสมควรเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามีการ เสนอนะทั้งในแง่ของสุขภาพและในแง่ของสุขภาพทั้งกายและใจนะของผมเนี่ยส่วนของผมผมก็จะพูดในเรื่องของกายนะครับแล้วก็ในด้านของจิตใจเนี่ยนะตอนนี้เรามีพระอาจารย์สุชาติอภิชาโตนะครับท่านเมตตานะมาให้ธรรมะแก่พวกเรานะตอนนี้เนี่ยในช่วงบ่ายสองของทุกวันนะครับช่วงธรรมะบนเขานะครับเพื่อนๆที่สนใจธรรมะสามารถที่จะติดตามฟังได้ทุกวันนะครับธรรมะบนเขาทุกวันตอนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในคืนวันอังคารนะครับ คืนที่ผ่านมาใครได้เข้าไปดูบ้างนะ ก็มีการซูมนะครับ ถ่ายทอดซูมนะ ซึ่งอันนั้นเป็นรายการสดนะครับ คืนวันอังคารและคืนวันพุธเป็นรายการสดนะ จะมีการถ่ายทอดซูมนะครับ ซึ่งเป็นซูมสำหรับชาวต่างชาตินะ เข้าไปก็ฟังได้ฟังภาษาอังกฤษ ฝึกธรรมะภาษาอังกฤษได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจอยากเข้าไปคุยสนทนาเองเลย ก็สามารถที่จะเอา meeting ไอ ดี แล้วก็ password เข้าไปเข้าไปในห้องซูมได้เลย แต่คนที่อยากแค่ฟังเฉยๆก็ฟังในช่องเราก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ในคืนวันพุธนะครับ ตอนสองทุ่มเป็นต้นไปก็จะมีการซูมนะครับ ตอบปัญหาธรรมะนะเป็นภาคภาษาไทยนะครับ ก็เช่นกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเอา Meeting ไอ ดี แล้วก็เข้าไปในห้องได้นะครับ แล้วก็จะบอก password ให้ ในคืนนี้มีนะครับ ในคืนนี้ก็มีนะ คืนนี้เป็นคืนวันพุธนะครับ แล้วก็ใน คืนวันอาทิตย์นะครับ ผมพยายามที่จะ นิมนต์พระอาจารย์ตามเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ นะก็คืนวันอาทิตย์ตอนสองทุ่มนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เมตตาพระอาจารย์ด้วย แล้วก็ดูที่ตัวผมเองด้วยว่าผม มีเวลาพร้อมขนาดไหนนะครับ แต่ก็พยายามจะจัดให้เพื่อนๆเพื่อให้ครบถ้วนนะครับ มีเพื่อนๆบางคนบ่นว่าโฆษณาเยอะนะครับ <laughs> ก็ก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าใครไม่ไม่ชอบก็กดข้ามๆไปก็แล้วกันนะครับผมก็แค่เปิดโฆษณาไว้เพื่อให้มีการให้มีการ YouTube เนี่ยเขาจะได้สปอนเซอร์นะเขาจะเอาช่องเราเป็นช่องที่แนะนำนะ ถ้าเราปิดโฆษณาเนี่ยเขาก็จะไม่เอาช่องเราไปแนะนำให้คนอื่นได้เยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นในการเปิดโฆษณาไว้เนี่ยก็มีประโยชน์ในการที่จะโปรโมทช่องเราส่วนหนึ่งนะ ส่วนเยอะน้อยเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนใส่เองนะ เอาบอกก่อนนะ ผมไม่ได้เป็นคนใส่นะนะทาง YouTube เนี่ยเขาจะจัดการ วางตำแหน่งโฆษณาที่เหมาะสมให้นะครับนะ ก็ เพื่อนๆก็ถ้าใครไม่ชอบก็กดข้ามไปก็แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ข้อมูลก็คงจะมีประโยชน์พอสมควรกับเพื่อนๆนะครับ ฝากแชร์ด้วย เพื่อนๆครับอย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ